เดชะบุญหนุนคำ ได้มาลามจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที Youth Power ขับเคลื่อน Soft Power ปีที่สอง และขอเชิญมาร่วมให้กำลังใจ ร่วมเชียร์ลูกหลานชาวอีสานบนเวที Youth in Charge
ค่ะสำหรับแคมเปญ Youth Power ขับเคลื่อน Soft Power ของ Youth in Charge ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราประเดิมการลงพื้นที่ไปทุกๆภูมิภาคทั่วประเทศที่ภาคอีสานเลยค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่ของทีมงานในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกว่าสนุกมากๆ ครบทุกรสเลย แล้วก็ได้มีโอกาสทำหลายๆโครงการย่อยนะคะ ที่ทำให้เรามีความเข้าใจทำความรู้จักนะคะกับ Soft Power ของภาคอีสานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ Youth Soft Power Ambassador นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำนะคะ ผู้ประกอบการเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ขับเคลื่อน Soft Power ในด้านต่างๆ และได้รับการยอมรับนะคะ หรือมีชื่อเสียงไปสู่ระดับประเทศแล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ไปสู่ระดับสากลแล้วด้วยซ้ำ เราไปสัมภาษณ์ค่ะ เพื่อทำความรู้จักเขาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ถอดบทเรียนจากประสบการณ์ของเขา เพื่อที่จะไปเป็นแบบอย่างนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนอื่นๆ รวมไปถึงเป็นแบบอย่างด้วยค่ะว่า soft power ของไทยเนี่ยสามารถถูกตีความนะคะ แล้วก็ถูกนำมาปฏิบัติการได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ได้มีการไปลงพื้นที่ถ่ายทำสารคดีเยาวชนนะคะ โดยที่เราเลือกนะคะ โครงการเยาวชนที่มีความน่าสนใจ มีการทำงานใกล้ชิดนะคะ กับชุมชนแล้วก็คนในพื้นที่ โดยที่เรานะคะก็ได้ไปสัมภาษณ์ว่าโครงการของเยาวชนเหล่านั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร มีเป้าหมายอย่างไรนะคะ แล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยคิดเห็นอย่างไร และจะเข้ามาผนึกกำลังทำงานร่วมกับเยาวชนอย่างไรบ้างค่ะและแน่นอนนะคะ ไม่สามารถจะเป็น Youth in Charge ได้เลย หากไม่มีกิจกรรมที่เราทำงานร่วมกับเยาวชนในพื้นที่ ครั้งนี้นะคะ เราก็มีการผนึกกำลังนะคะ สถาบันการศึกษาในภาคอีสานอีกแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ดึงเยาวชนนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถมีความสนใจที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีโครงการขับเคลื่อน Soft Power บางคนทำมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ บางคนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็สร้างพื้นที่ตรงกลางนี้ละค่ะ แพลตฟอร์มตรงกลางนี้ให้เยาวชนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็พัฒนาโครงการ Soft Power ของเขาหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจากระดับท้องถิ่นที่ทำอยู่เนี่ยจะสามารถขยายผลไปสู่ระดับประเทศหรือระดับสากลได้ในอนาคตค่ะ
Youth in Charge เราเชื่อว่าอนาคตของชาติเริ่มตั้งแต่วันนี้